สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้ว เช่นเคยนะครับ C4zip Official นะครับ วันนี้มีโปรโมชั่นเติมเกม Valorant คุ้มๆ จากเว็บไซต์ Termtang นะครับ ให้เพื่อนๆทำตามผมได้เลยนะครับ เข้าสู่ระบบโดยการล็อกอิน Facebook นะครับ โอเค ล็อกอินสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่เติมเกมออนไลน์นะครับ แล้วก็กดเข้าไปครับ จะมีฟังก์ชันเติมเกมมากมายนะครับ มีให้พา Free Fire Cabal ให้เราเลือกเติมเกม Valorant นะครับRiot ID ของคุณนะครับ คือเพื่อนๆสงสัยใช่ไหมครับว่า Riot ID ของเราคืออะไร ก็คือชื่อในเกมเราพร้อมแฮชแท็กตัวเลขของเกม Riot นะครับ ให้เราไปที่เกมของเราเลยนะครับ มาถึงหน้าต่างของเกมเราแล้ว ก็จะมีชื่อของเราแล้วก็แท็กพร้อม number ของเรา ให้เราจำอันนี้ไปใส่ในช่องนั้นนะครับ กลับไปที่เว็บไซต์นะครับ เรากลับมาที่เว็บไซต์แล้วเราให้เราเอานำชื่อของเราชื่อ ID ของเราพร้อม hashtag serial number ของเรามากรอกไม่ต้องเว้นวรรคนะครับ พิมพ์ไปเลยครับ ก็จะมีโปรโมชั่นสินค้าอยู่ด้านล่างนะครับ4แพ็กเกจก็จะมีช่องเครดิต ช่องเครดิตชำระเงิน ผมจะเติม 450 เครดิต 1,945 point นะครับ ให้กดยืนยันตรงนี้เลยนะครับ โอเค ยืนยันเสร็จแล้ว ให้เรามาเช็คสถานะด้านล่างนะครับ ว่าของเราคือสถานะอะไรของผมนี่คือโปรดรอสักครู่นะครับ ทางเว็บไซต์ของ Termtang เป็นระบบอัตโนมัตินะครับ โอเค นี่ขึ้นสำเร็จเรียบร้อยแล้ว คือเครดิตเราเข้าแน่นอน นี่เป็นไงครับ เครดิตผมเพิ่มมาแล้ว เป็น 3,175 แค่นี้ครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยครับ เป็นระบบอัตโนมัติ ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ